สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ทักทาย FC สุผู้สุคน กลับมาถึงบ้านแล้ว พี่น้องเอ้ย6 โมงกว่า เอา6 โมงกว่านะ อัน5 โมงกว่า กำลังว่าสิ6 โมงมาตอนนี้ รถแห่ใกล้สิเลิกแล้วโอ้ย ไปเต้นหัว ยุ่งหัวฟูพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่ง ตาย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 หวีผมก่อนโอ้ยหวีบ่ออกเลย โอ้ตายตายตาย หวีหัวบ่ออกเลยบาด สุว่าอัน พี่น้องสาเมื่อคืนนี่เด้นี่สุว่าไปถืกน้ำทะเลจังไดยายบลสิหวีหัวได้หัวเหนียว ผมเสียคักมันเป็นอีหยังก็บ่รู้ เทิงไอ้เหนียวเทิงโลนเป็นน้ำยายบลสระด้วยน้ำร้อนก็บ่รู้แต่ว่าสระด้วยน้ำร้อนก็พยายามอันนั้นแล้วเด้ หรือแพ้แชมพูแชมพูก็ใส่อันที่เคยใส่นะ โลนคักเทิงผมไอ้เหนียว ผมมันเป็นฝืดๆมันบ่ลื่น มันบ่ลื่นเลยเด้ทุกคนตะกี้ยายบล สระเนี่ยมันสิลื่นหวีมื่นจวดจวดพุ่นเด้เพราะว่าเฮามักทรีทเมนต์ ทรีทเมนต์ก็ยี่ห้อเคยใช้ แชมพูก็ยี่ห้อเคยใช้ เนี่ยระยะหลังมาเนี่ย ก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง ผมกรอบผมแห้งผมเหนียว ผมเสีย เป็นนำน้ำเป็นนำหยังก็บ่รู้ ไปเต้นหัวหยิงหัวหยองเบิดมื้อเบิดเว็นไปเต้นเด้พี่น้องไปเต้นเด้ไปเต้นหน้าฮ้านรถแห่หน้ารถแห่เด้ ก็จอดเต้นแหม ก็จอดเต้นจอดเล่นแหม รถแห่ดนตรีสดแหม โอ้ย ผู้ใดโทรมาก็บ่ได้รับผู้ใด ทักมาก็บ่ได้รับหัวก็เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งหั่น บัดนี้ หัวก็ได้ส่งอันกลุ่มเพจน่ะแหมกลุ่มอันหาฝรั่งน่ะแหม มันเป็น ผู้ลางคนก็บ่เข้าใจว่าเขาไปหา ส่งไปให้แล้วส่งไปให้แล้วเพิ่นบ่เข้าใจว่า สิไปหา ที่เข้าไปบ่อนใดพะนะ ยายบลก็เลยบอกเขาไปที่เฟซ ไปที่เฟซแล้วก็ไปที่กลุ่มเพจคันไป มันสิเป็นแบบนี้เด้พี่น้อง ยายบลก็โอ้ยโทรศัพท์ก็บ่มีเนาะนะโทรศัพท์ยายบลก็อยู่นำลูกเคียงหนึ่ง มันเฮาเข้าไปที่หน้าเฟซเราใช่ไหมเข้าไปตรงหน้าเฟซเฮาแม่นบ่ทุกคน มันก็สิมี ถ้าอยู่ข้างบนหัว มันสิมีเป็นรูปบ้านน่ะคือเพจ เป็นรูปบ้านคือเพจคลิปเพจคลิปเลี้ยวเอ้ยคลิปวิดีโอหยังต่างๆที่เขาไปลงอ่ะ ที่เป็นรูปบ้านน่ะ สิเป็นเพจ แล้วมันก็สิเป็น เป็นไอ้กลมๆแล้วก็มีเป็นหัวกลมๆเป็นตุ๊กตา 3-4 อันกลมๆอยู่ในหั้น เป็นกลุ่มแล้วก็เป็นเฟซแล้วก็เป็น โปรไฟล์เฮาอยู่เทิงหั้นมันหลายๆอันแม่นบ่หมู่เจ้ากดเข้าไป ตรงเพจก็ได้แล้วก็ไปค้นหาหรือเจ้าจะกดเข้าไปตรงกลุ่มแล้วก็ไปค้นหา มันเป็น Facebook เพจ Facebook กลุ่มเพจอีหยังเนี่ยเข้าไปในหั้น บางคนบ่ฮู้จักก็เฮ็ดก็บ่ฮู้พอให้ไปแล้วก็ไปค้นหาบ่เจอ เดี๋ยวยายบลจะ โอ้ยโทรศัพท์เครื่องนั้นยายบลให้ลูกไปใช้ก็บ่ได้ติดก็บ่ได้อันนั้นไว้เนาะ เดี๋ยวมีเวลาบางคนเฮ็ดเป็นบางคนเฮ็ดเป็นเขาได้นะเขาได้แล้วแต่บางคนเฮ็ดบ่เป็นบ่เป็นก็คือบ่เป็นนั่นแหละทุกคนคนเฮามันก็บ่ได้เก่ง มันก็บ่ได้เก่งมาแต่เกิดมันต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ บางคนนี่บ่เป็นเลยบ่ฮู้จักหยังเลยแต่ก็อยากคุยแต่ก็อยาก ได้เห็นไหมก็บ่ว่ากันแม่นบ่ล่ะทุกคนทุกคนก็ย่อมไขว่คว้าย่อมสรรหา ในเมื่อเฮาบ่ฮู้เฮาก็ต้องถามเฮาบ่ฮู้เฮาก็ต้องหัด ก็บ่เป็นหยังเนาะ นั่นล่ะ มื้อนี้ ยายบล มานั่งกินขนมจีนเนาะนั่งกินขนมจีนคลิปนั้นแล้วก็เลย พอจากนั้นก็ไปเลยไปก็บ่ได้จับโทรศัพท์บ่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นมาเบิ่งมาหยัง พ่อใหญ่ทักมา ก็ส่งตรูปให้เลาเบิ่ง เพราะว่า ช่วงปกติยามมื้อเว็นนี่ยามมื้อเว็นของเฮาเนี่ยเราจะบ่ได้โทรมีแต่เราทักเป็นแชทเป็นข้อความ บัดนี้นี่แหละจักหน่อยนี่แหละเอ้า ประมาณ 6:30 สิทุ่มนึงนี่ เราก็สิโทรมาเด้นี่หลังจากยายบลวางสายอุ้ยหลังจากยายบลเฮ็ดคลิปแล้วยายบลจะฟ้าวไปอาบน้ำได้ทุกคนเมื่อยไปเต้นมาเมื่อยปวดขาสิกินหวานกินยาแล้วก็พักผ่อนล่ะ วันนี้มื้ออื่นนี่มื้ออื่นสิเฮ็ดหยังมื้ออื่นเขาก็ให้ไปอีก ไปทอดกฐินไปแห่กฐินแต่ว่าจะบ่รู้สิไปบ่โรงทานก็หลายมื้ออื่นก็หลายคือเก่าแต่ว่ายายบลบ่ได้ไปสนใจกินโรงทานดอก ยายบลบ่ไปหากินโรงทานเป็นพี่น้องกินบ่เป็น มีหยังกินอยู่บ้านเจ้าของแล้วก็ไปม่วนก็คือม่วนมื้ออื่นบ่มีแห่เด้มื้อแลงก็ นี่หลังจากที่รถแห่จบลงนี่ เขาก็สิมีหนังมื้อแลงกินข้าวกินปลาแล้วก็ออกไปเบิ่งหนัง ฟังเทศน์ไปซะแหละผู้เฒ่าก็ไปเฝ้ากองกฐินฟังเทศน์ฟังหยัง เพิ่นมีบ่บุล่ะเทศน์บ่มีดอกมั้งเพิ่นเทศน์แล้ว ก็สิหนังบัดนี้หนังสอดแจ้งพู้นล่ะคันมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งเขาก็เซาฉาย ซุมื้อนี่มันบ่มีผู้ใดเบิ่งหนังทุกคนบ่ค่อยมีผู้ใดเบิ่งหนัง บัดนี้มื้ออื่นนี่บนว่า จะลงมือเฮ็ดมะขาม จะทำมะขามแช่อิ่ม อันหมู่ส่งมาให้แล้วฮอดเรียบร้อยแล้ว ก็สิเป็น งานเด้บัดนี้เอ้าก็สิ ลงมือทำงานเด้บัดนี้มื้อนี้ของก็ไปส่งนะเป็นครีมเป็นหยังก็ไปส่งนะคะส่งทุกมื้อยังบ่ได้ อันนี้ส่งช่วงรอบบ่ายนี่ เลขพัสดุบ่ทันได้ส่งให้อยู่บ่เป็นหยังเด้อ ของส่งให้เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ที่ยายบล แพ็คแล้วก็ถ่ายรูปให้นะมื้อนี้ส่งให้เรียบร้อยแล้วอาจจะที่ค้านค้นหาบ่แม่นหยังดอก เพราะว่า เพิ่นมาทางไลน์แล้วบัดนี้ FC เขามาขออันนี้ล่ะมันหลายจักไผเป็นไผพี่น้องเอ้ยไผเป็นไผค้นหามุนมุนอุ้ยปุ้ยว่าต่อไปมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ไลน์ยายบลน่ะ แต่ว่า FC เขามาขออันชื่ออันกลุ่มเพจฝรั่ง จักว่าอัน ลูกค้า FC มาสั่งของมุนอุ้ยปุ้ย <coughs> ยายบลค้นหายากมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง คันติงตองมาสั่งของสั่งหยังแล้วนะปุ๊บนะเอายายบลจะเบิ่งไว้เลยแล้วก็แพ็คแล้วก็ส่งให้เลยนะโอเค ส่งให้เลยแต่ว่าของเฮาน่ะไปส่งนำก้น แต่ว่าคือเฮาอันฟ้าวมาแพ็คแล้วก็ถ่ายไว้จังซี่นะถ่ายแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเบิ่งน่ะก็แสดงว่าคุณต้องได้รับของล่ะนี่บนบ่โกงแน่นอนล่ะบัดนี้ เอาไปส่งที่หลังเอาไปส่งแล้วบัดนี้ใบเลขพัสดุนี่มันสิมานำก้นแม่นบ่เพราะว่าเอาไปส่งปุ๊บเขาก็สิคีย์เป็นใบอันนี้มาให้เฮา เฮาก็อยากให้ลูกค้า สบายใจว่าของเฮาส่งให้เฮาก็จะถ่ายเลขพัสดุตัวเนี้ยให้ไปอีกรอบนึงจังซี่นะบัดนี้มื้อนี้รอบนี้ บ่ได้ส่งบ่ได้ถ่ายให้เลยข้าจะไปเต้น เราสิไปค้นหาบัดนี้ก็มุนเอเล่จะว่าไผเป็นไผเพราะว่า FC เขามาขออัน เพจผู้บ่าวฝรั่งหลายโพดพี่น้องก็เลยยุ่งเลยก็เลยยุ่งเลยนั่นแหละยายบลก็สิ เฮ็ดคลิปนี้แล้วทักทายกับพี่กับน้องแล้ว ก็คือจะไปหาอาบน้ำอาบในนั่นแหละสำหรับผู้ที่ได้ไปแล้วนะเขาเป็น คันเขาบ่เป็นกะ ลอง วางได้เหรอ ลองศึกษาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปเอาโทรศัพท์ มา ทุกคน นี่เด้อเบิ่ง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 อันนี้มันสิบ่สะท้อนแสงไปได้หรอกเนาะยายบลจะบ่กลับกล้องนะคะขี้ข้านกลับกล้องขี้ข้านตัดต่อบ่เป็นหยังคันกลับกล้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ไลฟ์สดคันเฮาไลฟ์สดเฮากลับกล้องได้บัดนี้ เฮาเข้ามาตรงนี้เด้อหน้าเฟซเฮา ใช่ไหมหน้าเฟซเรามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคน อันนี้มันจะมีเป็น Facebook Fanpage นะคะหน้าเฟซเฮาอันนี้เป็นเฟซของยายบลอีกตัวหนึ่งนะคะ เนาะเป็นเฟซของยายบลอีกตัวหนึ่งบัดนี้ยายบลจะพาทุกคน เข้ามาตรงนี้นะคะ เป็นวงกลมนี่เด้อนี่เป็นแว่นวงกลมนี่แว่นขยายนี่เข้าไปตรงนี้ปึ๊บเฮาก็ไปพิมพ์หานะคะ นี่ไปพิมพ์หา ไปพิมพ์หาเพจผู้นั้นเพจผู้นั้นเพจผู้นี้ เพจผู้นั้นผู้นี้มีเบิดบัดนี้เขาก็จะไปพิมพ์หาคู่ต่างหาค้นหาแม่นบ่ นี่ค้นหาคู่หาคู่ หาคู่ต่างชาติใช่ล่ะ หาคู่มันต้องหาคู่หาแฟน หาแฟนต่างชาติเอาลองเบิ่งปึ๊บ นี่มันจะขึ้นมาเลยนี่ทุกคนเห็นบ่ นี่มันจะขึ้นมาเลยบัดนี้สมมติว่า มันขึ้นมาแบบนี้แล้วแม่นบ่มันขึ้นมาแบบนี้แล้ว หมู่เจ้าอยากได้ชื่อเพจอยากได้ชื่อที่ยายบลให้ไปหมู่เจ้าก็เข้าไปค้นหาใหม่แล้วก็พิมพ์ชื่อที่ยายบลให้ไปเด้อพิมพ์ชื่อที่ยายบลให้ไปเนี่ยมันคือพอมันขึ้นมาปุ๊บจังซี่แม่นบ่พอมันขึ้นมาแล้วเฮาก็กดเข้าไป เฮาก็กดเข้าไปแล้วก็นี่มันจะมีคำว่าเข้ากลุ่มแม่นบ่ มันจะมีคำว่าเข้ากลุ่ม ทุกคนมีคำว่าเข้ากลุ่มเฮาก็กดเข้าไปนี่ กดเข้าไป กดเข้าไปอันนี้คือยายบลเข้าไว้แล้วนะตัวนี้เนาะบัดนี้มันสิมี ให้เฮา อัน พิมพ์เข้าไปอันเข้ากลุ่มได้ไหม บัดนี้อันนี้คือยายบลเข้ากลุ่มไว้แล้ว นั่นล่ะนี่คันเฮาบ่เข้ากลุ่ม มันจะ เป็นแบบนี้ดีทุกคน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มส่วนตัวเห็นบ่คันเฮาอยากเข้าร่วมมันก็จะ เข้าไปจังซี่ปึ๊บ นี่มันก็จะให้เฮา พิมพ์มันนั่นอันนี้คือเฮาเข้าไว้แล้ว เฮาก็เลยเห็นแล้วทุกคนอันนี้นั่นแหละอันนี้คือให้เบิ่งคร่าวๆเนาะให้เบิ่งคร่าวๆว่าเฮาเข้าไปค้นหาแบบใดนี่คนตรงนี้แหละนี่นี่แว่นนี่แว่นนี่นี่ ค้นเข้าไปหาเลยพิมพ์เข้าไปพิมพ์เข้าไปเอาชื่อที่ยายบลให้เด้อ เอาชื่อที่ยายบลให้นะ เปาเปาอาบนะลูกไม่ได้เล่น เอาชื่อที่ยายบลให้ไปเนี่ยเขามาพิมพ์หาเลยเนี่ยอีเวนขยายเนี่ย มันก็จะขึ้น ทุกคน มันจะขึ้นมา ตามนี้แหละ ง่ายๆยายบลก็สิคร้านอธิบายเนาะเฮาก็ บ่มีอุปกรณ์ที่จะมาเฮ็ดให้แบบ ละเอียดขนาดนั้นเห็นไหมมันก็จะมีกลุ่มนั่นกลุ่มนี้เห็นบ่กลุ่มเพจนั่นแหละเพิ่นกลุ่มเพจนั่นแหละ บ่หาแฟนต่างชาติเห็นบ่ไม่มีค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่น ก็เลื่อนไปเห็นบ่นี่คนที่เขามาโพสหาเห็นบ่ คนที่เขามาโพสหาสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับเข้ากลุ่มโสดอายุ50ปีนั่นเห็นบ่ โสดอายุ50ปีค่ะเห็นบ่ แต่ในนี่มันก็สิมีหลากหลาย ก็สิมีหลากหลายเห็นบ่ ผู้ใดอยากน่าสนใจก็เฮ็ดเข้าไปนั่นแหละทุกคนก็จักสิว่าจังใดนี่เป็นหยังยายบลคือเห็นเพราะว่ายายบลเข้ากลุ่มแล้วไงเอาเข้ากลุ่มแล้วเอาพิมพ์เข้าไปในหันเขาก็เห็นเบิด ถ้าสมมติว่าเขายังบ่ทันเข้ากลุ่ม บ่ทันนี่ ขอเข้ากลุ่มเขาจะบ่เห็นอีหยังที่เขาโพสต์เด้ทุกคนไม่เห็นอะไรที่เขาโพสต์ถ้าเขาเข้ากลุ่มแล้วเขาก็สิเห็น อันนี้คือมันอันนี้เขาเป็นผู้หญิงนี่ก็เห็นที่พวกผู้หญิงไปหาผู้ชายเห็นไหม บัดนี้ถ้าเฮาเข้ากลุ่มแล้วเฮาสิเห็นผู้ชายเบิด เห็นผู้ชายพร้อมอีหยังพร้อมนั่นล่ะ นี่คือวิธีการที่จะเข้ากลุ่มหาคู่ นี่มีชื่อมีอันนั้นยายบลอยู่นี่ เพราะว่ายายบลเข้าแล้วไงยายบลก็สามารถโพสต์ได้นี่ สามารถโพสต์ได้ อยากโพสต์อีหยังก็ได้นี่ โพสต์เป็นเอารูปอีหยังโพสต์ลงไปก็ได้ แตะลงไปแล้วก็โพสต์ใช่ไหม อันนี้คือเฮาเป็นสมาชิกในกลุ่มแล้วหั้นนะทุกคน ก็จักสิว่าจั่งใด อันมันเข้าไปจั่งใดล่ะ มันไปค้นหาบ่อนใดล่ะจั่งซี้นะ เฮาก็เลยแบบว่าก็บ่รู้สิอธิบายจั่งใดบัดนี้เนาะ ผู้บ่รู้ก็บ่รู้อีหลีเด้ทุกคน ผู้บ่รู้ก็บ่รู้อีหลี เอาตามนั้นเด้อ ตามนั้นล่ะ เข้าไปตรงเฟซตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็เข้าไปตรงแว่นขยาย แล้วก็ไปพิมพ์ใส่ ไปพิมพ์ใส่ว่าเฮาพิมพ์ชื่อที่ยายบลให้ไปน่ะนะ พิมพ์ชื่อเพจกลุ่มที่ยายบลให้ไปน่ะ พิมพ์ชื่อลงไปเลย แล้วมันเด้งขึ้นมา เจ้าก็กดเข้าไปเข้ากลุ่ม นั่นจิมีคำว่าเข้ากลุ่ม เจ้าก็กดเข้าไปเข้ากลุ่ม แล้วปึ๊บเข้ากลุ่มมันก็จะมีคำขึ้นมาให้เฮาไอ้เขียนคำอธิบาย พิมพ์คำอธิบาย แล้วก็ส่ง พอส่งปุ๊บเขาก็จะอนุมัติเฮา พออนุมัติเสร็จแล้วก็มีรูปเฮาอยู่ในหั้น มีโปรไฟล์เฮาอยู่ในหั้น เฮาก็สามารถโพสต์ได้ อันนี้แนะนำแบบคร่าวๆ ผู้ใดฟังแล้ว ผู้ใดได้ไปแล้วยังเข้าบ่ได้นะ คะยังเข้าบ่ได้ ยังบ่ฮู้ว่าสิเข้าแบบใดก็เข้าคือยายบลบอกนี่ล่ะเด้อ เข้าคือยายบลบอกนี่ล่ะ เห็นไหม เข้าไปเลยนี่ ไปตรงค้นหานี่ เห็นบ่ ค้นหานี่ ก็พิมพ์ไป พิมพ์ไปหาแฟน อันหรือเจ้าสิพิมพ์เป็นชื่อที่ยายบลให้ไปเลยก็ได้ หั่นล่ะ มันก็สิขึ้นให้เฮา แล้วเฮาก็เข้าไปเลยบัดนี้ นั่นล่ะทุกคน แค่นั้น โอ้ย เนาะ ประมาณนั้นล่ะ เอา ยายบลสิไปหาอาบน้ำก่อนบัดนี้ทุกคน เมื่อย เตียนไปอาบน้ำแล้วก็สิไปกินยา แล้วก็สิเข้าไปพักผ่อนนอนในห้องแล้วบ่ไหว ปวดขา ไปเต้นมาเมื่อยโพด เมื่อยเอเล่